ตัวนี้เป็น YC อีกแล้วนะวันนี้จะเน้นงานเกาหลีหน่อยคุณลูกค้าค่ะ กางเกงคอตตอนชาย นะใครจะ F รีบ F เลยนะต้องบอกเลยว่าของเหลือไม่เยอะนะคุณลูกค้า
คอตตอนชายจะไม่ได้มาเยอะนะลูกค้า
ไม่เยอะค่ะบอส ของมีน้อยแล้วนะ
เวลาสั่งมาก็จะได้นิดหน่อย
นิดๆหน่อยๆ
ยีนชายคอตตอนชายเชิ้ตชายอะไรอย่างเงี้ย
ได้มานิดๆหน่อยๆนะ คุณพี่ นะ ใครที่รองานกางเกงคอตตอนชายนะ มาดูก่อนเลยจ้า
สีดีมากลูกค้า
อุ้ยสีดีนะ
ชั้นสี่แบบ
อุ้ยชั้นสีแบบเวอร์มากเลยอ่ะมิตะวัน
อุ้ยถ้าคนไม่ชอบสีดำอ่ะน่า
แต่ feel แบบสีสุภาพเยอะนะ อุ้ยตายแล้วสวยอ่ะขออนุญาตเริ่มเลยนะคะบอส ตัวนี้จัดโปรไหมจ๊ะ โอเค ตัวนี้อุ้ยตายแล้วขออนุญาตเลย คุณลูกค้าใครที่ขายงานกางเกงคอตตอนนะ มาดูตัวนี้ก่อนเป็นงานเกาหลีนะ ราคา
คอตตอนชายนะลูกค้า
จึ้งอะ จึ้งตัวเนี้ย
อย่างแรกเลยที่เปิดกระสอบมาแบบงานสะอาดมาก
งานสะอาด
ค่ะ
เนี่ยคุณพี่ดูเลย
งานสะอาดสุดๆ
ผ้าสะอาดนะ
ลูกค้ากระสอบ 7,500 รีวิวลดอีก 500เหลือ
7,500 เท่านั้น
7,000 จ้ะ
หรือ 7,000 ถ้วน
7,000 ส่งฟรี
7,000 ส่งฟรีคุณพี่
สีดำในกล้องจะดูเฟดหน่อยนะลูกค้า
สีดำไม่ต้องดูเฟดเนาะ
แต่นี่คือมาผ้ายังแข็งโป๊กอยู่เลยเหมือนไม่ได้ซักเหมือนมือหนึ่งเลย
อุ๊ย ตายแล้วนี่ ต่อด้วยของ Uniqlo เลยค่ะบอส นี่
เนี่ยงานสะอาดมากเลยแบม
เนี่ย Uniqlo นะ
Uniqlo จ้ะ
นี่ผ้าใหม่กริบมากเลยอะ
ในช็อปก็ตัว 1,500 ลูกค้า
1,900
เฮ้ยทำไมมันใหม่เหมือนอย่างมือหนึ่งเลยอะ
ใหม่มาก อย่างกับมือหนึ่งเลย
ใช่แข็งอยู่เลย
ป้ายแข็งอยู่เลยอะ
นี่ดูตัวนี้ลูกค้า
อุ๊ย อุ๊ยสวยอะ คุณลูกค้าขาตัวนี้นะคะรหัส YC040 นะ
โชว์มาใหม่ๆทั้งนั้นเลย
สวยนะ ตัวนี้เป็นงานเกงคอตตอนชาย
ลูกนี้เหลือ 7,000 ลูกค้า
7,000 เท่านั้น
น้ำหนัก100 กิโล
100 โลเลย
100 กิโล 7,000 หนูส่งให้ฟรี
ส่งให้ฟรีด้วย
ส่งฟรีด้วย
คุณพี่ อุ๊ยใครได้โปรไปคุ้มมากเลยอ่ะขออนุญาตโชว์แบบอย่างรวดเร็วเลยนะคุณลูกค้า
โทรมาไวๆเลยโชว์ส่งเลยจ้ะ
นะคะรับกระสอบรีวิวนะพิมพ์ for fun 78 ได้เลยคุณลูกค้าค่ะพิมพ์ for fun 78 นะ
ฟอฟัน 78
เอาเลยเอาเลยพี่
ส่งให้ฟรี
นะ 7,500 นะลดอีก500เหลือ 7,000 ถ้วนนะคะคุณลูกค้าค่ะใครที่สนใจนะเอาเลยค่ะงานสวยฉ่ำแน่นอนนะผ้าใหม่สะอาดคุณพี่นะใครที่ขายงานกางเกงแบบคอตตอนชายนะคะดูเป็นตัวนี้ได้เลยสวยมากเนี่ยผ้าใหม่สะอาดนะไซส์เนี่ย
สายกลางๆ
ไซส์กลางๆแบบว่าเอเชียวัยรุ่น
ขายดีเลย
เอเชีย
เอเชียเอเชีย
เอว 28 ถึง3 36 ได้
เอว 28 ถึง 36แต่ไม่
แต่ไม่ได้เล็กจ๋าแล้วก็ไม่ได้ใหญ่จ๋าเลย
ใช่
กำลังค่ะ
ใช้กำลังขายเลยนะ
ถ้าลูกค้าอยากได้ใหญ่ล้วนต้องไปงานอเมริกามี
งานอเมริกาเลยค่ะคุณลูกค้า
นี่ลูกค้าอย่างตัวนี้ก็ไซส์ดีเลย
ว้ายเนี่ย
สแลกเวทพอยชิโว
ทรงสลอยสลอยทรงสลอยคืออะไรทรงสลอยคืออะไร
ติดผ้ายีนไปตัวหนึ่งลูกค้าแต่มี
ทรงสแล็กเวทพอยต์ ทรงสลอยเวทพอยต์คืออะไร <laughs> สับแปลกๆนะคุณลูกค้าค่ะสวยนะ
ใครขายคอตตอนชายนะลูกค้าเล่นได้
เล่นได้เลยใครขายงานคอตตอนเอาตัวนี้เลยพี่นะ งานเกาหลี
เต็มผ้าสภาพดีเลย
เนี่ยสภาพดีๆหน่อย เอาเลยคุณพี่
ถ้าลูกค้าอยากได้ใหม่ๆมีแบรนด์ผสมก็เล่นได้
เล่นได้เลย
ราคานี้เกรดนี้ก็คืองานต้องใหม่อยู่แล้วและต้องมีแบรนด์
ไม่
งานเกาหลีก็คือส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์แท้นะลูกค้า
แบรนด์แท้ค่ะ
เอ็ดวินจ้ะ
เอ็ดวินจ้า นะ คุณลูกค้าค่ะรับกระสอบ
ใหม่
ใครรับกระสอบรีวิวนะ อุ้ยมายังฟอร์ฟัน 78นะฟอร์ฟัน78คุณลูกค้าขานะราคา
นี่ สีขาว
7,500 นะลดอีก500เหลือ 7,000 ถ้วนคุณลูกค้าขานะ ลดให้อีก500เลยนะส่งฟรีด้วยคุณพี่
วันนี้เดี๋ยวส่งฟรีให้ทั้งไลฟ์
เดี๋ยวส่งฟรีให้ทั้งไลฟ์เลยนะเฉพาะในไลฟ์นะคุณลูกค้าย้ำกันหน่อยเนาะ
ย้ำอีกทีนะลูกค้านะ
จ้า
ใคร save สินค้าผ่านหน้าไลฟ์นี้บอกเลยว่าวันนี้ส่งฟรีให้เลย
ส่งฟรี อุ้ยงานคละเลยแอดมินตะวัน
ใช่มีเป็นเอวยางยืดก็มี
คละแบบ เอวยังยืดก็มี
และเอวดีนะลูกค้าเอวยังไม่ตายนะ
นะ เอวดียังไง
ไม่
เอวดียังไง นะลูกค้างานตะขอหน้าอะไรเงี้ยได้หมด นี่ ว่าแต่ไซส์แบบกำลังดีคุณพี่อุ้ย อุ้ย
ทรงแบบวัยรุ่นมาก
วัยรุ่น ขายง่ายนะต้องบอกเลยว่าขายง่ายอุ้ย
อุ๊ยอะไรอ่ะ
ไซส์ดีทอมมี
ทอม่มี่
คุณลูกค้า ว้ายตายแล้วตบมือเลยค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เกาหลีชอบติดทอมมี่นะ
เลิศมาก ชอบติดทอมมี่ YC 040
กระสอบละเท่าไหร่จ๊ะ
กระสอบนี้นะลูกค้า
ฟอร์ฟัน 78 คุณลูกค้าค่ะ
ราคา 7,500 ลูกรีวิวหนูลดให้อีก500เหลือ 7,000และส่งให้ฟรีทุกบ้าน
7,000 ถ้วน ส่งให้ฟรีเลย
เฉพาะในไลฟ์นะ
เฉพาะในไลน์นะ
F กันได้เลยแม่
F ได้เลย
แบรนด์มาแล้วแบรนด์มาแล้ว
แบรนด์มาแล้วทอมมี
มีทอมมี่ออกด้ว่ยเกาหลีชอบมีทอมมี่ติด ค่ะ F เรียบร้อยค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
โอเค แม่โรสมาแล้วครับฟอร์ฟัน 78
แม่โรสมาแล้ว สวัสดีค่ะแม่โรส
ลูกใหม่รหัสอะไรจ๊ะ วอฟัน79ค่ะ
กระสอบใหม่ฟอร์ฟัน 79
79 กระสอบใหม่ฟอร์ฟัน 79
กระสอบใหม่ 7,500นะลูกค้าถ้ารับในไลฟ์หนูส่งให้ฟรี
ถ้ารับในไลน์ส่งให้ฟรีนะ
เหลือกี่ลูก
กระสอบใหม่
ไม่เหลือกี่ลูก
เหลือกี่ลูกจ๊ะเฮ้ยเหลือลูกเดียวปะเฮ้ยเหลือสองลูก
เหลือ
เหลือสองลูก
วางสองลูกสุดท้ายเท่านั้น
ลูกใหม่สองลูก
สุดท้าย
นะฟอร์ฟัน79ใครอยากรับหมดพิมพ์มาเลย
ซาร่าครับ
ฟอร์ฟัน79 เท่ากับจำนวน
ซาร่าออก
ถ้ากับว่า F ในไลฟ์วันนี้7,500ส่งฟรี
7,500ส่งฟรีเลยเฉพาะในไลน์นะคุณพี่ใครที่ได้ไปคือคุ้มมากนะ F ในไลน์น้องส่งให้ฟรีเลย
เนี่ยงานใหม่มากแอดแดม
ไม่มากคุณพี่ดูเลยค่ะนะไซส์ดีนะนี่ ไซส์กำลังขายเลย
มาลูกค้ากางเกงคอตตอนชาย งานเกาหลีอันนี้ป้าย YC
จ้ะ
ใครอยากเล่นเอาไปเลย7,500แล้ววันนี้ส่งให้ฟรีถ้าลูกค้า
7,500พอ
F ในไลฟ์
นะแล้วส่งให้ฟรีนะถ้า F ในไลฟ์นี่อุ้ยตายแล้วสวยอ่ะ
สีดีมากลูกค้าไม่ค่อยติดดำนะจะติดเป็นพวก
เนี่ยดูเลย
earth tone แบบว่าสีครีมสีน้ำตาล
earth tone มากกว่า
เพลง
อ่อนอะไรอย่างเงี้ยเยอะ
เพลงม่วนครับ
แล้วทรงออกวัยรุ่นเลย
<laughs> วัยรุ่นเลยนี่ดูได้เลยคุณพี่ สวยสวยพี่
เกาหลีเน้นทรงวัยรุ่น
เน้นทรงวัยรุ่นเลย
ของเกาหลีกับญี่ปุ่น
นี่ ใส่ดี
ญี่ปุ่นออกทรงวินเทจคุณลุง เกาหลีออกทรงวัยรุ่นสแล็กขาเดฟขาเข้ารูป
วัยรุ่น ญี่ปุ่นจะออกทรงวินเทจเนาะ
ถ้าอยากได้ทรงลุงก็ญี่ปุ่นไปญี่ปุ่นใช่ถ้าอยากได้วัยรุ่น
นี่ ไว้ญี่ปุ่นเลย มาเกาหลีเลย
ป้าก็เกาหลี ขาเข้ารูปชิโน่เกาหลีออก
เนี่ย คุณพี่ดูเลย ทรงเขาสวยนะ
ใช่ค่ะของแม่โรสคือ 7,000 ค่ะส่งฟรีใช่
ใช่ค่ะ
นี่งานป้ายห้อยก็มีด้วย
ของแม่รถคือ 7,000 ส่งฟรีงานป้ายห้อยก็มีเนาะ
ลูกใหญ่ 7,500 นะลูกค้าแต่ก็จะส่งให้ฟรี
มีแบรนด์ให้รุ้น จะส่งให้ฟรีเหมือนกัน
เอสพีค่ะ
ลูกใหม่ 7,500 นะแต่ก็จัดส่งให้ฟรีคุณพี่นะ
โอ้ยแบบดูตัวนี้
ไว้
ดูความขาวเขาขาวสะอาดมาก
คุณพี่ ขาวมากขาวเวอร์มากเลยนะ
ส่วนใหญ่จะไม่เป็นกระบอกจะเป็นแบบขาแบบเข้ารูปหน่อย
ขาเข้ารูปหน่อย
แต่ถ้าอยากได้เป็นกระบอกกระบอกก็ไปญี่ปุ่นลูกค้า
ไปญี่ปุ่นได้เลย
ทรงวินเทจทรงลุง
ใคร ทรงวินเทจทรงลุงไปญี่ปุ่นเลยคุณพี่
ค่ายนี้เน้นไปขายวัยรุ่น
Uniqlo และไซส์ดีด้วย
Uniqlo แล้วไซส์ดีด้วยนะอุ๊ยกลุ่มวัยรุ่นได้เลยนะใครที่ขายกลุ่มวัยรุ่นน่ะเอาตัวนี้ไปเล่นได้เลยนะ YC040 คุณพี่นะตอนนี้ของเหลือไม่เยอะแล้วนะเหลือแค่2ลูกสุดท้าย
เหลือสองลูกสุดท้ายแล้วพี่ถ้าอยากได้ F มาได้เลย
นะ ใครจะ FF ได้เลยนะ For Fun 79 ลูกใหม่คุณพี่นะเหลือ2ลูกสุดท้ายนะคะใครจะ CF รีบเลย
เราให้รับ
นะให้ส่งฟรีด้วย 7,500 ให้ส่งฟรี นะคุณพี่ใครได้ไปนี่คือคุ้มมากเลยอ่ะอุ๊ยอันนี้ของ Uniqlo
ของ Uniqlo ออกอีกแล้ว
Uniqlo ออกอีกแล้วอ่ะเนี่ยแบรนด์ออกดีนะคุณพี่ ขายกลุ่มวัยรุ่นนี่เอาตัวนี้เลยค่ะ สวย จึ้งเนี่ยดูดิแล้วผ้าใหม่มากเลยนะคุณลูกค้าดูผ้าได้เลย นี่ผ้าใหม่ใหม่สะอาดมาก
ย้ำอีกทีนะลูกค้านะว่างลูกใหม่ตอนนี้2ลูกสุดท้ายแล้ว CF หน้าไลฟ์ตอนนี้จัดส่งฟรีไปเลย
ใช่ส่งฟรีไปเลยนะ
แบกมาลุ้นผ้าดีกว่าแล้วให้เดี๋ยวให้มอส
อ๋อตกใจ นี่อุ้ยสวยอะนะ
เลือกสวยๆมาเลยเรียงเลยจะได้โตไวๆ
เหลือไม่เยอะแล้วนะต้องบอกเลยใครจะรีบ CF รีบเลย ใครจะรีบ CF รีบเลยนะของเหลือไม่เยอะแล้ว
มอสของไม่แขวนเลย
นะคะ แบรนด์เบิร์นมีให้ลุ้นค่ะคุณพี่ ดูงานก่อนได้นะคะดูงานก่อนได้นะคุณลูกค้า ต้องบอกเลยว่างานสวยอะ
นะสังเกตของเกาหลีติดสี
ติดสีแฟชั่นเยอะ
ใช่ สีดี ปกติถ้าญี่ปุ่นก็จะออกโทนครีม
เนี่ยดูเลย สีออกแฟชั่นเยอะ
เรียงกันเราเลยจ้ะ
ขออนุญาตนะคุณลูกค้าเดี๋ยวโชว์บุราวให้นะสวยมาก ขอตัวหนึ่ง
เดี๋ยวให้ข้างล่างเขาเรียงเดี๋ยวมาโชว์
นี่ สวยอะใหม่กริบนี่คุณพี่ดูทรงได้เลยนี่ คุณพี่งานเกาหลีนะดูสีดิ สวยมาก เนี่ย นะตอนนี้จะว่างเป็นลูกใหม่นะคุณพี่นะ for fun 79 for fun 79นะ เหลือแค่2ลูกสุดท้าย
7,500นะลูกค้า100 โล
7,500 โลส่งฟรีเฉพาะในไลน์นะ
ลูกค้าอยากได้ F มาได้เลยนะเดี๋ยวส่งให้ฟรี
ใครอยากได้ F เลยเดี๋ยวส่งให้ฟรี นะใครอยากได้เอาเลยส่งให้ฟรี
ต่อไปเดี๋ยวเป็นไหมพรมอีกตัวหนึ่งลูกค้า 201 WA ของ YC
เดี๋ยวเปิดใหม่ผมอีก อุ้ย เดี๋ยวดูเลยดีกว่าอยากเห็นอะ เดี๋ยวเปิดใหม่พรมให้ต่อคุณลูกค้า นี่อุ้ยสวยอ่ะเนี่ยคุณพี่ดูทรงได้เลยนะ
เนี่ยลูกค้าดูโทนสีดีมาก
นี่ คนสีเขาดีมากเลยคุณลูกค้าขา
ทรงดีสีดีไม่เฟดเก่า
เนี่ย ไม่เฟด
ใช่ผ้าแบบใหม่ผ้าแข็งๆเลย
เนี่ย
ผ้าใหม่กิฟเลยลูกค้า
ใหม่กริบนี่คุณพี่ดูเลย นะ สวยเนี่ย ทรงสวยทรงดีค่ะคุณพี่นะ เหลือไม่เยอะแล้วนะนี่ ดูเลย
มันจะดูยับหน่อยนะลูกค้าเพราะมันเป็นผ้าคอตตอน
เป็นผ้าคอตตอน
ผ้าเอาไปรีด สวยเลย
เอาไปรีดสวยเลย
ยิงป้ายไซส์ป้ายได้
เนี่ย เป็นผ้าคอตตอนนะ
ลูกค้าไม่ต้องไปซักแล้ว
เนี่ย
ผ้าใหม่แล้ว
กริบเลยอ่ะเนี่ยคุณพี่ดูเลยเนี่ยขาวจั๊วะ แบนให้ลุ้นอีก
ดูตรงนี้เลยชุดหนึ่งแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเลย
นี่ขออนุญาตชูชุดสุดท้ายให้ดูนะ
ชูไว้จ้ะปึ๊บครับปึ๊บ
พึบพับเลย ได้เลยอ้าว พึบพับพึบพับ อุ้ยเนี่ยอู้ตายแล้วสวยมาก นะ
ลูกค้าอยากได้วัยรุ่นโอป้าเกาหลีหรืออยากได้ทรงลุงวินเทจญี่ปุ่น
มาเลยค่ะมาเกาหลีเลย ญี่ปุ่น
เอาที่ลูกค้าชอบ
เอาที่ชอบเลย เนี่ย อุ้ยตายแล้วสวยมากเลยอะ จะว่างเป็นลูกใหม่เท่านั้นนะคุณลูกค้านะฟอฟัน79นะส่งฟรีเฉพาะในไลน์นะคุณลูกค้าขาส่งฟรีเฉพาะในไลน์นะ เอาเลยนี่อู้สวยอะ
รหัสนี้ว่างเพียง2ลูกสุดท้ายใช่ไหมคะ
เหลือ
สองลูกสุดท้ายค่ะ
แม่แจม
สองลูกสุดท้ายนะ
ตู้ใหม่นะอันนี้เพิ่งลงมีกี่ตัวคะ
จะ
ถ้าอันนี้ประมาณ
200บวกลบโดยประมาณนะคุณลูกค้าจำนวนตัว
เกือบจะ200
เกือบจะ200โดยประมาณนะ อุ้ยดิกกี้ เพิ่งเห็น
มีทอมมี่มีดิกกี้
มีทอมมี่มีดิกกี้
ทอมมี่ชอบออกงานเกาหลี
น้องชอบมานะ
ไปเปลี่ยนเลย
ขออนุญาตเปลี่ยนเลย โอ้โทษพี่
อุ้ยสามตัวข้างหลังสวยมาก
เดี๋ยวโชว์ให้ดูเนี่ยคุณลูกค้า
ลูกค้างานสวยนะแจกเอานี่
เนี่ย ดิกกี้
และราคาไม่แรงด้วย
ทอมมี่ซาร่าเนี่ยคุณพี่ลุ้นได้ในงานเกาหลีนะ